ตอนนี้ 3:20 เราใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหรือไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะเอาให้จบนะ7 8 9ถ้าพวกเราเหนื่อยมากๆก็พักก็ได้เดี๋ยวเอา9กับ0เอาไว้ทีหลังนะหรือว่า0เอาไว้กลางคืนทีเดียวเลยก็ได้นะเพราะเลข0นี่พูดเยอะมากเลย เพราะเลข0นี่โดยเฉพาะใครที่มีลูกมีหลาน อันเนี้ยอาจจะดี
มองข้างบน
โอเค เอาโอมอีกทีหนึ่งอ่ะสตาร์ทหายใจลึกๆโอ โอเค ต่อไปมาคุยเลข7ละนะเลข7ความหมายเลข7เป็นยังไงบ้างเรามาดู เลข7ใครมีเลข7บ้างยกมือสิ เยอะไหมมี7กี่ตัว1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7โอ้ โอ้โหอันนี้ใครเนี่ย3ตัวละ1 2 3เห็นไหม อันนี้ก็1ตัว2ตัวนี่27ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม27 2 7 9 5 7อันนี้ก็7 7 7โอ้โหนี่ก็3ตัว โอ้รอบนี้อันนี้ก็1 2ตัว อาตมาชอบคนเลข7เนี่ยนะเลข7เยอะๆเนี่ยชอบมากเลยเลข3ก็ชอบ เลข1ก็ชอบเพราะเลข1นี่นะมาเลข1 1เนี่ยเกจิผู้นำอาจารย์หลายๆคนเนี่ยมาเจออาตมาปั๊บสยบหมดเลยแต่ขอพัดลมให้อาตมาหน่อยนะมันไม่หมุนนะอาตมาก็ ให้มันหมุนก็ได้นะ โอเค
ไม่เป็นไรค่ะพระอาจารย์ไหนๆหนูก็เปียกทั้งตัวแล้วค่ะ ไม่เป็นไรพระอาจารย์
ให้มันหมุน
ถือว่าหนูมาลดความอ้วนค่ะพระอาจารย์
ได้ เลข1ก็ชอบเลข7ก็ชอบเลข3ก็ชอบนะ เลขอะไรอาตมาไม่ค่อยชอบนะเลข6ก็ชอบเหมือนกันนะมาเจออาตมานี่จะมีเลขพวกนี้สรุปแล้วชอบทุกเลขอะนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่คนเลขไหนที่ฟังอาตมารู้เรื่องบ้างและคนเลขไหนฟังอาตมาก็ไม่รู้เรื่องบ้างเดี๋ยวมันต้องมาเจออะไรนะนั่นอะไว้อะไรนะความสัมพันธ์เนี่ยนะเลขความสัมพันธ์อะไรนะ เดี๋ยว เราคุยก่อนจะมา7 8 9นี่มันมีคนหนึ่งนะ อันนี้อะไรนะคุณอะไรนะชื่ออะไรนะ คุณบิ๊กว่าอาจารย์เรียนมาถึง6เลขนะผมไม่มีเลขนั้นทำไมมันเลขนั้นมันตรงกับผมมากเลยอยากรู้ไหมว่าทำไมมันตรงมันมีเลขอะไร เลขซ้อนเลขซ้อนเดี๋ยว คุณอะไรนะ คุณบิ๊กใช่ อะไรเนี่ย คุณแอน มาบวกเลขข้างในนี้ให้หน่อย เลขเนี่ยเห็นไหม บวกตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเราค่อยสอนนะอันนี้เป็นเลขที่บางทีก็อยากเราแอบดูก่อนบางที 20ได้ไร20บวก6ได้ไร
หก
26 26บวก5ได้ไร31เห็นไหม อันนี้ก็2 2บวก6ได้2นี่แบบ8นะ นี่ก็เหมือนกัน20 20บวก5 20บวก5 25เป็น7 25บวก5เป็น30เห็นไหม20บวก2เป็น2นี่ก็ได้ไร20บวก8เป็น28เห็นไหม
29
28บวก1เป็น29อันนี้ก็เป็น
ต้องบวกกันเลย
1อันนี้เป็น2เดี๋ยวให้นี่ก็บวกไปก่อนเดี๋ยวถ้าบวกเราก็บวกในใจได้อันนี้เป็นมันจะเป็นอะไรนะ
30เอ้ยไม่ใช่
เป็นขั้น 20บวก6 26 26บวก6เป็น32เนี่ยบวกบวกบวกกันไปเดี๋ยวให้เขาไปบวกก่อน เดี๋ยวดูเลขที่มันแฝงอยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราแอบดูไปก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้มันจะเป็นเลขเขาเรียกว่าระหว่างช่วงอายุเรานะช่วงอายุ60ช่วงอายุ40ถึงอายุ60 60ขึ้นไปอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยทีหลังแต่อันนี้เดี๋ยวเราดูว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่มีเลขอันนี้ทำไมถึงมันเป็นเลขอันนี้อะไรเนี่ยทำนองเนี้ย โอเค เลข7มาดู อาตมาก็มีเลข7เหมือนกันไหม1973ใครที่1970 72 73 74ก็ต้องมีเลข7ใช่ไหมเนี่ยอาตมาก็เลยว่า เลข1 2 3เนี่ยอะไรนะเลข7เนี่ยมันอะไรนะต้องเป็นอะไร1ถึง6เนี่ยมันต้องรู้หมดเลย เลข7จะต้องเรียนรู้หมดเลย อาตมาเลยก็เนี่ยแพทย์แผนจีนแผนไทยเนี่ยทำไมต้องมากลับมาเรียนแพทย์แผนไทยของฝรั่งก็เรียนไคโรแพคติกกระดูกอะไรก็เรียนแล้วก็ญี่ปุ่นก็เรียนจีนก็เรียนฝรั่งก็เรียนตอนนี้ต้องกลับมาเรียนไทยก็เนี่ยไหม1 2 3 4 5 6เนี่ยเลข7เนี่ยก็ต้องมาเรียนหมด เลข7นี่ความหมายคืออะไรนะสัญลักษณ์เลข7ก็คืออะไรไหม เนี่ย อะไรเนี่ย เลข7คืออะไรเนี่ย นะ
เป็นขึ้นมา
นะคำถาม ทำไมทำไมทำไมเห็นไหมเราเห็นไหมคนที่มีเลข7ทั้งหลายเนี่ยนะ3 4 7 2 5 7อะไรเนี่ย1 6 7หรือว่าอะไร7 7เนี่ยนะที่มีเลข7ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีคำถามอะไรมากเลยตั้งแต่เรามาเนี่ยคำถามเราได้อ่านตรงนี้ไหมเห็นไหม คุณมาทำไมเหตุอะไรที่เราต้องมาเจอกันพบกันเวลานี้นะตรงนี้เรากำลังแสวงหาอะไรอยู่เราคือใครเรามาจากไหน แล้วเราจะไปที่ไหนเราตื่นหรือยังเรารู้หรือยังเบิกบานหรือยังเนี่ยดวงใจของเรากำลังหาอะไรอยู่สักอย่างเนี่ยโปรดเราแบ่งปันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตให้กันและกันนะในโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญนะในโลกนี้ไม่มีในโลกนี้ ใบนี้มีอัศจรรย์นะมักคือธรรมชาติอะไรเนี่ยนะเคลื่อนไหวอะไรที่เนี่ย แล้วเลข7เนี่ยทำไมทำไมทำไมเนี่ยคนที่มีเลข7เนี่ยมีคำถามมาตลอดชีวิตเลย เป็นไหมเป็นไหม มีไหม ชอบมีคำถามมีอะไรเยอะแยะมากเลยเพราะอะไร
ใช่ค่ะใช่ สงสัยเป็นแก้วหนูจำไหม
เวลา
ทำไม
นี่แหละเลข7เพราะว่ามันสงสัยมากเลย เสร็จแล้วพอมาถึงเลข7ปุ๊บเนี่ยมันเป็น อันนี้เป็นวิญญาณใช่ไหมเห็นไหมกายจิตวิญญาณเป็นจุดเริ่มต้นของวิญญาณ วิญญาณนี่ อะไรเรานึกถึงเลข7เรามา ดูก่อนดูอะไรเกี่ยวกับ7ก่อน
เลข7 วัน
ใคร เลขอะไรเลข7วัน
เลข7 วัน
ทำไม1อาทิตย์มี7วัน ใช่ไหมจันทร์ถึงอาทิตย์นี่มี7วัน จักระมีกี่อัน
7
7ลุงมีกี่สี
7
7สี แล้วก็พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมา เดินได้กี่ก้าว7ก้าวแล้วพระพุทธเจ้านั่งสมาธิตรัสรู้กี่วัน ฮะ7วันไม่ทำให้8วันค่อยบรรลุธรรมทำไม7วันทำไมบรรลุธรรม ฮะ นี่แหละอะไรที่ว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมีกี่ที่ ที่ยังหาคำตอบไม่ได้
7สิ่งมหัศจรรย์
7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอียิปต์ตอนนี้ก็ยังไม่รู้มันสร้างมาได้ยังไงอะไรนครวัดอะไรแล้วก็อะไรทัชมาฮาลแล้วก็อะไรตึกหออะไรที่อิตาลีเอียงๆใช่ไหมพิซซ่าใช่ไหมอะไรอีก
หอเอนเมืองปิซ่า
อะไรที่ไหนอีก นะ ที่มันสงสัยมันยังหาคำตอบไม่ได้
มีโคลอสเซียม
อาตมาก็ไปมาหลายที่แล้วนะเนี่ย
หอเอนพิซซ่า รวมถึงสโตนเฮนจ์
ฮะ
เคยจำได้
กำแพงเมืองจีน
เอากำแพงเมืองจีนเนี่ยไหม7มันเป็นอะไรแล้วก็เราเข้าบ่อยๆคืออะไร
ทัชมาฮาล
ไม่เข้าบ่อยๆก็เซเว่นอีเลฟเว่นไง ทำไมมันต้องมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะไอ้77เนี่ยทำให้เราสงสัย อะไรเยอะแยะมากเนี่ยเพราะว่าอะไรมันเป็นองค์ความรู้ตั้งแต่1ถึง6เนี่ยมันก็7เนี่ยต้องเรียนรู้ต้องสงสัยต้องหายสงสัยมันเป็นเลขเขาเรียกว่า ภาษาจีนว่าเทียนสู้ เทียนสู้นี่แปลว่านะเลขสวรรค์ มันมีเคยได้ยินไหมชั่ว7ปี ดี7หนใช่ไหม สวรรค์7ชั้นสวรรค์กี่ชั้น16ชั้นใช่ไหม สวรรค์มี16ชั้นรวมได้เท่าไหร่ก็เป็น7อีกมันมีเมื่อไหร่เราขึ้นไปชั้น1ชั้น2ไหนใครเคยขึ้นไปบ้างบอกอาตมาหน่อยสิ อาตมาก็ไม่เคยขึ้นนะไม่รู้อาจารย์อาตมาตอนนี้อยู่สวรรค์วันนรกวันนั้นไปที่มาเลเซียมีลูกศิษย์อาตมาว่าโอ้เนี่ยตอนนี้อาจารย์ชัยยศกันอยู่ที่นรกอยู่กำลังสอนคนในนรกอยู่ฮะอาตมาแกรู้ด้วยอาตมาไม่รู้อาตมา นี่แหละนรกอยู่ตรงไหนนะอาตมาก็ไม่รู้อาจารย์อาตมาไปลงในนรกก็ตายเลยเนี่ยอาตมาต้องกลับไปช่วยแล้ว
เออแล้วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านสมุทรอีกอย่าง
เลข7 นะอะไรนะ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเจ็ดย่านสมุทร
นี่101 7ย่านสมุทรเนี่ยเมื่อวานนี่อันนี้มาบอกโอ้โหอาจารย์นี่ไปทั่วมาเลยอาตมาไปมาไม่ทั่วหรอกนะเราดูธงไว้นี่เลยนะไม่รู้กี่ชาติแล้วอันนี้ยังไอ้ที่ไม่เอามาก็เยอะนะ ไม่ได้เอามาเนี่ยบางทีก็ยังติดอยู่มันไม่มีที่แขวนละอะไรก็มาไปก็เกือบ50ประเทศละ
ครับคิดว่าอาจารย์ไปน่าจะครบ701
ก็
7ย่านทั้งหมดแล้ว
แต่มา อะไรนะ5ทวีปว่า7ทวีปอะแต่มาไปละ3ทวีปเหลือแค่3ไปมา5ทวีปแล้วเหลือแค่2ทวีปเหลือแอฟริกากับอเมริกาใต้และแอตแลนติกแต่มามีความตั้งใจไว้ถ้าไปอีก3ทวีปนี้เสร็จแล้วแต่มาว่าจะหยุดเดินทางละ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้หยุดไม่รู้นะ โอเคเรามาดูเลข 7 นะระยะแรก
กลัวไม่ได้ทานเลย กลัวจะต้องช่วยคนด้วย
เลข7ระยะแรกคืออะไรนะ สงสัย เป็นคนที่สงสัยชอบสงสัยระแวงอะไรนะครับขี้หลงไม่ใช่ขี้หลงขี้สงสัยขี้ระแวงขี้อะไรเกี่ยวกับความสงสัยอะไรเนี่ยอยู่ที่เลข7หมดเลย1ถึง6นี่7มีแต่ขี้ลงมาหมดเลยอะไรไม่ดีขี้สงสัยขี้ระแวงขี้อะไร ขี้ระแวงขี้สงสัยขี้ แล้วก็อะไรนะเลขเราว่าเลข1นี่ไม่เชื่อไม่นี่กันใครที่มาเจอเลข7เนี่ยโอ้โหยิ่งเหนียวกว่าเลยนะ บางทีเขาเรียกว่าภาษิตไทยที่ว่านะอมพระมาพูดกูก็ไม่เชื่อเว้ยอะไรมีไหมพวกเลข7ไม่เชื่ออะไรเลย
ไม่เชื่อใครง่ายๆ
ไม่เชื่อใครง่ายๆเนี่ยพวกนี้อาตมาว่าพวกนี้ต้องมาเรียนรหัสชีวิตพอมาเรียนรหัสชีวิตปุ๊บเนี่ยจะเข้าใจเลยอ๋อเลยนะถึงบางอ๋อเลยเนี่ย ทำไมเราต้องสอน7วันนะที่จริง2วัน3วันก็ได้นะ7วันเนี่ยพอเรามาเรียนรหัสชีวิตเสร็จแล้วตอบปุ๊บจากกระดูกปุ๊บอ๋อเราเข้าใจเลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองอะไรเนี่ย7เนี่ยเลข7นะมันจะหายสงสัยนะพระพุทธเจ้าเหมือนกันท่านไปเรียนมา16ศาสตร์ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าในปฏิบัติมาไป16ศาสตร์16ศาสตร์มีอะไรบ้างแต่มารู้ใน16ศาสตร์เนี่ยเลขพวกนี้ก็มีนะไอ้เนี่ยศาสตร์พวกนี้ทางอินเดียก็มีเหมือนกันนะ ของพม่าก็มีฐานเลยนะเราเคยได้ยินไหม7ตัว11ฐานฐาน7ตัว11 11ตัวข้าวฐานว่า7ตัวนะ ใครเคยเรียนมาบ้างอันเนี้ยใครเคยเรียนมาบ้าง นั้นยกมือใช่ไหมเคยเรียนมาใช่ไหมหรือว่าเช็ดเหงื่อ ฮะอ๋ออาตมานึกว่ายกมือเคยเรียน ที่จริงใครมาเรียน7ฐาน7ตัว11ตัวเนี่ยที่เอามาตั้งนะบวกไปบวกมาบันทึกก็มันก็ศาสตร์เดียวกันนะของอินเดียก็มีของพม่าก็มีแม่นเหมือนกันอาตมาเคยเรียนแต่โอ้โห มันต้องท่องจำหนังสือปึกเลยนี่แหละอาตมาบางทีเนี่ยเราเห็นหนังสือปุ๊บเรามึนตึ๊บเลยบางคนปวดหัวเลยที่จริงหนังสือเนี่ยอาตมาก็ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราเจอหนังสือปุ๊บเราจะอิ่มก่อนละเราเห็นแล้ว ต้องท่องต้องจำต้องอ่านนี่ไม่เอาละไม่อยากจะนี่ละถ้าไม่เห็นหนังสือปุ๊บเนี่ยคุยไปก็ค่อยจะเอ๊ะมันค่อยๆมีอันนี้หน่อยเหมือนกันที่อาตมาเขาอัดมาเล่มหนังสือเนี่ยอาตมาเรียนเกือบ5 ปีด้วยเนี่ย ในหนังสือเนี่ยแล้วก็ฟังครูฟัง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 แต่บอกว่าถ้าเราให้ไปเรียน5 ปีอาตมาก็ไม่เอาแต่อาตมาเรียนค่อยๆจำทีละเล็กน้อยไม่แน่นะอันเนี้ยอย่างอาตมาไปดูคนเนี่ยอาตมาเป็นแค่เลข1ถึงเลข9อย่างกับวันนี้เรากลับไปเนี่ยเราจำได้แค่1ถึงเลข9พอละ ทวนทวนทวนพูดไป1 ถึง 9พอละพอหลังจาก1 ถึง 9ปุ๊บเราก็ขยับเข้าไปขยับเข้าไปขยับขยับขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บโอ้โหมันถึงจะสนุกยิ่งเข้าไปลึกเข้าไปลึกมันก็จะค้นคว้าไปลึกๆก็ยิ่งสนุกเหมือนกันมันก็เริ่มหายสงสัย เหมือนกันอาตมาเรียนไปตอนแรกก็ไม่เชื่อตอนหลังก็ไปฟังรอบสองรอบสามเริ่มมีความเชื่อเริ่มมีอะไรนะเริ่มเห็นความจริงแล้วมันจริงๆด้วยนะตามหลักการตามในที่ครูเขาพูดนี่มันแม่นนะมันใช่นะเลยเอามาลองพิจารณาดูมาทดสอบดูมาหาหมูลองยาดูมาดูพ่อดูแม่ดูพี่ดูน้องดูเอ้ยมันใช่นะหลักชีวิตเนี่ยเป็นสถิติที่ว่าเขาทำมาแล้วมันตรงจริงๆตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ความเชื่ออาตมาเริ่มมีความมั่นใจขึ้นนะ โอเค ต่อไปเลข7ระยะที่1นี่สงสัยระแวงระยะที่2เมื่อสงสัยระแวงอะไรนะวิจิกิจฉาแล้วสงสัยเยอะๆเนี่ยระยะที่2คือว่าแสวงหาความรู้ต้องไปรู้มัน อาตมาเหนื่อยนะอาตมาเจอคนเลข7เนี่ยเวลาเจอคนเลข7ถามมันจะรู้เลยเอ๊ะไข่มันมาจากไหนมาจากไก่ไก่แล้วมันมาจากไหนไข่มาจากไหนไก่ไก่เนี่ยมันก็วนกันไปมันมาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันมันเป็นปัญหาอะไรนะอาจินไตยที่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ตอบ คนตายแล้วไปไหนคนเกิดมาจากไหนคนอะไรนะอะไรนะที่อะไรเขาว่าอะไรนะเขาว่าปัญหาที่พระเจ้าไม่ตอบอ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุด ใช่ไหมเคยได้ฟังไหม
คนเราเกิดมาเพื่ออะไรอย่างนั้น
ฮะ
อย่างคนเราเกิดมาเพื่ออะไรอย่างนั้น
ทำนองว่าเนี่ยเรามาจากไหนสมมติจากของพ่อของแม่แล้วพ่อแม่มาจากไหนพ่อแม่มาจากปู่ย่ามันมาจากไหนจากไหนมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันนะแล้วเราจะไปตายแล้วไปไหน ก็เนี่ยบางทีมันเป็นคำถามบางทีบางอย่างเนี่ยพระเจ้าว่าไม่ต้องไปถามมันถามมันก็เสียเวลาตอบไปมันก็ไม่ตอบไม่สุดมันก็จะถามมันจะมีคำถามถามไปเรื่อยๆเนี่ยเลข7เนี่ยเป็นคนที่ว่าชอบศึกษาเรียนรู้ หลังจากที่อะไรนะสงสัยแล้วก็เรียนรู้เรียนรู้เรียนจนแบบว่าให้เข้าไปถึงสัจธรรมอ่ะ รู้อะไรก็รู้ให้ถึงอะไรนะแก่นถึงสารถึงแบบว่า อะไรบางทีภาษาจีนว่าอะไรนะ จีตั้นลี่เทาสือโถคนเลข7เนี่ยหมายถึงอะไรเราจะไปหาหิน ในไข่มันจะมีไหม มันไม่มีไข่มันก็มีของเหลวๆมันจะมีหินได้ยังไง ภาษาจีนว่าเนี่ยพวกนี้มันจะชอบเป็นนักวิทยาศาสตร์ชอบไปค้นคว้าเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยประเทศจีนกำแพงเมืองจีนมันก็ไปค้นว่ามันมายังไงมันสร้างไงสุดท้ายมันก็หาไม่เจอไออียิปต์มันก็ไปค้นไอพวกนักวิทยาศาสตร์มันก็ไม่เจอเหมือนกันมันคือไม่เจอมันก็คือไม่เจอเพราะว่ามันไม่รู้กี่ยุคกี่นานแล้วมันไม่มีบันทึกไม่มีอะไรประมาณนั้นนะเลข7พวกนี้จะชอบแสวงหาความรู้สมมติว่าเราเป็นหมอ เราเรียนแพทย์หมอแพทย์ตะวันตกแพทย์ตะวันออกแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์ทางเลือกแพทย์อะไรนะวิถีธรรมแพทย์อะไรแล้วเราต้องเรียนให้หมดเลยเลข7เนี่ยเลยก็เหนื่อยกว่าคนอื่นเวลาเรียนเรียนศึกษาเลยนะต้องเรียนรู้ให้กว้างให้มากสมมติเราเกี่ยวกับศึกษาศาสนาพุทธเราก็ต้องรู้อิสลามเราก็ต้องรู้คริสต์เราก็ต้องรู้เต๋าเราก็ต้องรู้อะไรนะอนุตตรธรรมก็ต้องรู้หรือว่าหลายๆศาสตร์หลายๆแพทย์หลายๆนักศาสนาเราต้องรู้ให้หมด เลข7เนี่ยคือว่าเป็นองค์แห่งความรู้ สุดท้ายสัจธรรมอยู่ตรงไหนหรือเปล่า เคยได้ยินคำว่าสัจธรรมมันอยู่ตรงไหน
ป่วย
นะอยู่ในไหน
ไม่ใจ
กว้างศอกยาวาหนาคืบใช่ไหมพระเจ้าไปเรียนมาแล้ว16ศาสตร์ ไปทั่วทุกอาจารย์แล้วอาจารย์ หมดแล้วฉันไม่มีอะไรแล้วคุณไปหาอาจารย์อื่นไม่มีอะไรจะสอนท่านก็ไปหาไป16ศาสตร์ไป16อาจารย์จบไหม
ตัว ไม่
ไม่จบเพราะว่าท่านยังไม่พ้นทุกข์ไงยังไม่มีทุกข์อยู่ท่านก็โอ้ตายแล้วกูเว้ยยังมีทุกข์อยู่เนี่ยยังไปหาอาจารย์บางอาจารย์ก็ให้อดข้าวอดปลาบางอาจารย์ก็โอ้สุดท้ายไงมาอธิษฐานจิตเลย7 วัน 7 คืนเนี่ยถ้าไม่บรรลุธรรมเนี่ยจะไม่ลุกจากอาสนะเนี่ย อธิษฐานปณิธานเลยตั้งขึ้นมาปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็โอ้โหอันนี้มาเอาจริงไหมแล้วเราพอครบ7 วันปุ๊บเอ้าอันนี้อะไรเนี่ย ไม่พูดจริงไม่อะไรเลยปุ๊บทำไมลุกมาอะไรเนี่ยไม่มากินข้าวมาอะไรไม่นั่งอะไรที่ไหนได้พอคืนที่7สุดท้ายท่านได้ยินเสียงพิณเท่าไหร่เทวดามาดีดเส้นพิณกี่สายนะ3 สายใช่ไหมสายที่ตึงๆดีดปุ๊บเป็นไงบ้างขาด สายที่ยันดีดปุ๊บเป็นไงบ้างไม่ไพเราะแต่พอสายกลางนี่คืออะไร นะดีดปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ใครรอ
ไพเราะท่านเลยก็อะไรเนี่ย เลยมีอะไรนะอริยสัจสี่มรรคมีองค์8สายกลาง พอมาปฏิบัติสายกลางปุ๊บเนี่ยคือว่าไม่ตึงกันไปไม่หย่อนเกินไปให้อยู่กับว่าพอดีพอดีคือว่านี่คือว่าปฏิบัติสายกลางโอ้โหคำว่ากลางนี่มันก็พูดยากนะบางคนเนี่ยหามาจนตลอดชีวิตอ๋อมันแค่อยู่ตรงนี้เองปลายจมูกนี่เองหรือว่าอะไรเองก็สุดท้ายอ๋อท่านเนี่ย บรรลุญาณ1ญาณ2ญาณ3โอ้สว่างขึ้นปุ๊บโอ้โหเห็นสว่างเลยมันก็แค่นี้เองอุตส่าห์ไปปฏิบัติธรรมในป่าในเขา6-5-6 ปีไปเรียนกับครูบาอาจารย์16อาจารย์สุดท้ายก็ยังไม่บรรลุธรรมมาบรรลุธรรมเห็นธรรมในตัวเอง7 วัน 7 คืนเหมือนกันหลวงพ่อเทียนก็เหมือนกันท่านอธิษฐานจิตเลยบางทีเนี่ยการที่จะปฏิบัติธรรมมาให้บรรลุผลนิพพานบางครั้งต้องเอาชีวิตเนี่ยไปเดิมพันเลยนะหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านเดินเข้าป่าไปภูเขาควายภูเขาพบว่าถ้าไม่บรรลุธรรมจะไม่ออกมาจากป่าก็เดินเดินเดินไปจนไปเจอผีเจอสาวเจอมารเจออะไรปุ๊บเนี่ยอ๋อเจอความกลัวเจออะไรปุ๊บออกมาเลยบรรลุธรรมเลยออกมามาสอนคนตอนที่มาสอนคนเนี่ยท่านเอาเงินเนี่ยมาจ้างคนนั่งสมาธิทำภาวนาอยู่กับปัจจุบันยกไม้ยกมืออะไรเนี่ยสมาธิเคลื่อนไหวเนี่ยพบโอ้คนบรรลุธรรมเยอะเหมือนกันนะตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่หลวงพ่อเทียนตอนนั้นแต่มากำลังบวชเนรมายังแอบฟังเทปท่านอยู่ตอนนั้น <coughs> ก็เหมือนกันเลข7นี่ก็คือว่า ถ้าเป็นศาสนานี่ไม่ว่านิกายเราเป็นอาตมาก็ชอบนะศาสนาอาตมาเนี่ยไปเรียน เถรวาทเราก่อนแล้วมหายานแล้วก็ไปเรียนพม่าแล้วก็ไปเรียนทิเบตแล้วก็อนุตตรธรรมแล้วไปยุโรปก็เนี่ยไปอะไรนะคิดอ่ะบางทีเขาอะไรวันอาทิตย์เขาจะไปเข้าโบสถ์ใช่ไหมไปฟังก็อ่านไบเบิลไปดู แล้วก็ไปนั่งเป็นแถวเนี่ยกับคนอื่นพอนั่งแถวเสร็จแล้วเขาก็ให้มาดื่มน้ำเลือดพระเจ้า ก็ให้จิบก่อนอาตมาอยู่คนสุดท้ายเนี่ยถึงคนสุดท้ายมาปุ๊บอาตมาก็อึบเลยเหลือครึ่งแก้วเงี้ยอาตมา
ควาย
เป็นเลือดพระเจ้าเลยนะอาตมาจะอมออกมาก็ไม่ได้ก็ อมอยู่นั่นน่ะตั้งนานเลย โอ้โห ที่ไหนได้เป็นไวน์แดงอะไรก็คือเนี่ยดื่มเลือดพระเจ้าไปแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นคริสต์หรือเป็นพุทธแล้วตอนนี้อาตมา ก็เนี่ยอาตมาก็ไม่รู้อาตมาก็เลยไปศึกษาอ๋อเป็นอย่างนี้เองที่เขาไปฟังเนี่ยดูเลือดพระเจ้าแทนเลือดพระเจ้าเป็นไวน์แดงให้พระมาดื่มขี้ซากเลยนะอะไรนะเขาดื่มกันหมดแล้วเหลือแต่ตูดอาตมามาดื่มด้วยนะ ก็มันเลข7นี่คือว่าต้องหาอะไรนะแสวงหาความรู้สุดท้ายอ๋อมาอยู่ตัวเราเองเหมือนกันอาตมาอย่างกับว่าอาตมาไปเรียนหลายๆศาสตร์สุดท้ายมาจบอยู่ตรงเนี้ยรหัสชีวิตเนี่ยเลยมาเข้าใจแต่อ๋อเป็นอย่างนี้เองทำไมเราต้องไปเรียนทำไมเลยเรามารักเรื่องอะไรรักษาเรื่องสุขภาพมากอ๋อเพราะเนี่ยเลข6นี่ที่ทำให้เราไปแสวงหาความรู้เรื่องการบำบัดรักษาตัวเองแล้วเสร็จแล้วเราความรู้ที่เรามีรักษาเองเราไปสอนถ่ายทอดให้คนอื่นอะไรตรงนี้นะเลข7โอเคเลข7นี่คือว่า หาเข้าเนี่ยสัจธรรมสุดท้ายพระเจ้าก็เลยว่ามันไม่อยู่ไกลหรอกนิพพานมันไม่อยู่โน่นปลายยอดดอยสุเทพหรือว่าอยู่บนฟ้าอยู่โน่นมันไม่ใช่นิพพานมันอยู่แค่ไหนกว้างศอกยาวแค่วาหนาแค่คืบอยู่ในร่างกายเราเนี่ยนะถ้าเราพิจารณาในร่างกายกว้างศอกยาววาหนาคืบปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวนะก็ทะลุละเราบรรลุธรรมได้ละไม่ต้องไปหาที่ไหนละนะเลข7โอเคระยะที่1สงสัยระยะที่2แสวงหาความรู้เข้าถึงสัจธรรมเลข7ระยะที่3คืออะไรนะ เป็นคือว่าเลขอุปถัมภ์ lucky number lucky seven ถ้าเป็นของทางฐาน7ตัว11ตัวหรือของสายพม่าหรือว่าของไทยเนี่ยเลข7นี่ดีไม่ดี
ไม่ดี
เขาว่า7นี่ไม่ดี เดี๋ยวเราดีไม่ดีเดี๋ยวเราฟังโปรตุ้ย เนี่ยเรื่อง เลขเบอร์โทรศัพท์นะเบอร์โทรศัพท์ตอนหลังเนี่ยอาตมายกให้โปรตุ้ยสอนเลยเพราะอาตมาไปเรียนหลายอาจารย์อาตมาก็สับสนนะเลขมันดีอันไหนไม่ดีอันไหนดีดีไม่ดีอันไหนตอนหลังเนี่ยอาตมาก็ได้พักบ้างมาให้โปรตุ้ยสอนเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่าแกในมุมมองของเลข7ของไทยเนี่ยเลข7เนี่ยเขาว่าไม่ดี บอกว่าเลข7ไม่ดีทำไมถึงไม่ดีสังเกตไหม
เลขดาวเสาร์
สามวงอาจารย์
ฮะ 7 3 วงใช่ไหมสงสัยเยอะมากเลยเนี่ยสงสัยที่คนส่งมาเนี่ย
เลขดาว
เลข7อะไรนะ อะไรเมื่อกี้จะพูดอะไรลืมไป เมื่อกี้แวบไปหลุดไปโน่นแล้วอะไร อะไรเมื่อกี้จะถามอะไรอ่ะ
โดนตัด
<laughs> ขึ้นตัดเลย เมื่อกี้ก็จะพูดอะไรแวบไป เดี๋ยวดื่มน้ำกัน
แหม ไม่เก็บมีเดียวเลย
เลข7ของไทยนี่ไม่ดีใช่ไหมอะไรที่อะไรนะใครแต่งงานอะไรนะ
เจ้าสาวเจ้าสาว เจ้าสาว
7 ปีอะไรนะพันสี่จิตว่าชี่เหนียนจืออย่างอะไรนะ7 ปีมันอะไรนะที่แต่งงานมาแล้วปีที่7มันจะอะไรนะมันจะมีภาษีอยู่
จะเลิกกัน
นะ ฮะ7อะไรนะ
ถ้าพ้น7 ปีไปแล้วมันก็จะดี
เออใช่ใช่เนี่ยคนที่มีครอบครัวมีอะไรเนี่ยถ้าปีที่7เนี่ยถ้ารอดผ่านไปได้ก็ผ่านไปถ้าปีที่7ผ่านไม่ได้นะปั๊บจบเลยเลิกกันไปคนละทางเลยสังเกตนะใครที่มีครอบครัวแล้วส่วนมากปีที่7เนี่ย มันกัดฟันสู้นะเพราะอะไรหรือเปล่ามัน7เนี่ยมันเกินมันถึงเวลาที่ว่าเห็นสัจธรรมละอ๋อไม่อาบน้ำอาบท่าไม่แปรงฟันโอ้โหขี้มันเหม็นน่าดูเลยเมื่อก่อนอะไรก็ขี้ก็หอมตดก็หอมตอนหลังๆมาครบ7 ปีขี้ก็เหม็นนอนก็โคลนอะไรฟันก็ไม่แป้งอะไรแล้วสัจธรรมมันออกมาเหม็นหมดเลยขี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ก็เลยว่าเลข7เนี่ยไหมมันเลย แต่ถ้าของไทยนี่ไม่ดีใช่ไหมเลข7แต่ของฝรั่งเนี่ยแปลว่าดีนะเขาเรียกว่า lucky seven เคยได้ยินไหม lucky seven ไหม lucky seven เนี่ยเขาเลข7เนี่ยเห็นไหมทำไมของอินเดียก็เซเว่นนี่ก็เป็นเลขดีเหมือนกันนะเพราะว่าเลข7ทำไมถึงเลขดีมันเป็นเลขสวรรค์เลขบนเลขเทียนเลขข้างบน เลข7เป็นเลขสวรรค์ใครที่มีเลข7เนี่ยแสดงว่ามีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือบางครั้งที่ภาษิตตกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนที่เนี่ยเราดูสิล่าสุดเนี่ยที่ไปอิสราเอลใครที่ไม่ลองไปถอดรหัสชีวิตมาดูนะใครที่จะกลับมาขอเบอร์โทรขออะไรนะลองดูเช็คดูว่าถ้ามีเลข7เนี่ยอาจจะรอดวิกฤตสงครามโลกมาได้สงครามอิหร่านอิสราเอลแบบรอดมาบุดหวิดแต่ไอคนที่ไม่มีเลข7เนี่ยโดนป้อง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 มัดมือตายเลือดอาบเลย ไม่แน่อันนี้แหละคือว่าบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยโดนอะไรนะโดนเอามือเปล่าๆเห็นไหมมีคนหนึ่งใช่ไหมมือเปล่าๆสู้กับมีดจนมือพังเย็บไปไม่รู้กี่เข็มโอ้โหรอดมาได้ยังไง นี่แหละบางทีเนี่ยคือว่าเลข7เนี่ยแหละใครที่มีเนี่ยไม่ต้องกลัวคือว่าอะไรนะคือว่าคนดีผีคุ้มครองไม่ใช่ไม่ใช่คนดีพระคุ้มครองใช่ไหมไม่ใช่ผี
แมวเก้าชีวิต แมวเก้าชีวิตเลย
แมวเก้าชีวิตอะไรเนี่ยมันพวกนี้จะ มีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือบางครั้งเหมือนมีอะไรนะมี ประเทศไหนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ ที่เด็กที่ โคราชที่มันยิง30 กว่าคนตายหมดเหลือมาก็รอดมาคนเดียวเห็นไหมเห็นไหมแล้วไอ้คนที่ยิงนี่ก็แปลกนะมันรอดมาได้ยังไงคนเดียวไอ้คนนั้นมันหลับไอ้ที่มันรอดเพราะว่ามันหลับลึกหลับจนเพื่อนมันตายมามันไม่รู้ละ ใช่ไหมใช่ไหมมันว่ามันหลับอยู่มันไม่รู้เรื่องเลยนี่แหละเห็นไหมคือว่าบางทีตอนมันหลับเนี่ยเฮ้ยไอ้ไม่แน่มันจะมีอะไรนะพ่อซื้อแม่ซื้ออะไรผีอะไรมันบอกเฮ้ยอย่าไปตื่นนะตื่นนะมึงตายแน่นอนมึงดิ้นตายเนี่ยแล้วก็หลับไปหลับแล้วพอเขาตายไปหมดแล้วมันสะดุ้งตื่นมาเอ้า คนอื่นโดนยิงตายหมดอนุบาลเนี่ยเห็นไหมก็มันก็เลข7เนี่ยไม่ต้องกลัวนะใครที่มีเลข7เรามาตอนหลังเนี่ย อาตมากล้าฟันธงเลยนะกล้าการันตียืนยันนอนยันเลยอาตมาก็มีเลข7อยู่หนึ่งตัวเนี่ยนะ 1973พอมาวัยกลางคนก็มีเนี่ย257ตรงนี้อีกไหม เลข7ตรงนี้โอ้อาตมา40ไปเนี่ยอาตมาเดินทางไปไหนนะโอ้โหเหมือนกับพระสังฆจายเลยนะไปไหนก็เนี่ยทำไมอาจารย์หมี
กินดีอยู่ดี
ธุดงค์สันติภาพนะเป็นประธานพาขอนิมนต์อาตมาไปร่วมช่วยอาตมา ช่วยไปเดินดูทัวร์เดินธุดงค์พระอาตมาก็ไปไหนพบจากใต้ขึ้นเหนือก็พบอ๋อลูกศิษย์อยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็โทรหาลูกศิษย์ก็มาต้อนรับมาหาที่พักมาบีบมานวดให้ไปยุโรปไปอเมริกาก็เหมือนกันโอ้อิตาลีเข้าไปฝรั่งเศส เจอคนลาวบ้างอะไรบ้างก็เราก็ช่วยบางทีเราก็ช่วยทั้งพระด้วยช่วยทั้งญาติโยมเนี่ยโอ้ญาติโยมก็มากันโอ้มีอาจารย์ถนอมมีพระหมอมาอะไรช่วยรักษาไปก็เลยก็เหมือนกับเป็นคนบุญ ในแคมป์ด้วยในทัวร์ในกองใน งานธุดงค์ครั้งนี้ด้วยเลยก็เนี่ยเราไปที่ไหนพบอาหารการกินก็ไม่ขาด ก็เหมือนกันอะไรเนี่ยในสมัยพุทธกาลนะมีพระอะไรองค์หนึ่งที่ว่าเป็นพระศิวลีหรือพระอะไรที่มีบุญบารมีมากไปที่ไหนเนี่ยพระพุทธเจ้าต้องเอาองค์นี้ไปด้วยพอไปปุ๊บไม่ว่าข้าวไม่ปลาไม่อาหารน้ำการกินเนี่ยไม่ขาดเหลือเพราะว่าท่านมีบารมีที่สร้างมาก็อันเก่าอะไร
สั่งเรียน
ก็เหมือนกัน คนที่มีเลข7เนี่ยแสดงว่าเราเคยสร้างบุญสร้างบารมีบริจาคช่วยคนอะไรคนมาตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันปุ๊บเราไปไหนปุ๊บมีคนดูแลตลอดไม่ขาดสาย
ผมเห็นอันนี้เลย สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
สองอัน
เหมือนกันอาตมาตั้งแต่
เรียนหนีเลย
บินกลับมาไต้หวันแล้วไปลาวไป
เรียนหนีเลย
เดี๋ยวอาจารย์จะต้องบอกวิธีแก้ให้ผม
สิงคโปร์มาเลเซียไปอินโดนีเซียกลับมาเนี่ย
ใช่ไหม
ตังอาตมาไม่ได้ออกจากกระเป๋าสักบาทเดียว เพิ่งมาออกตอนเนี้ยตอนที่อะไรนะ ตอนที่
มันก็จะหัก
บินมาจาก เค ลาบวนมานี่มาถึงเคแล้วก็มาจากเคมาเชียงใหม่เนี่ยมาโดน ตำรวจมาโดนอะไรตม.มาเลเซีย
ไถเงิน
ขอถ่ายเงิน200 บาท200 ดอลลาร์
ดาวไถ
เนี่ยมานอกนั้นมีคนเลี้ยงกินตลอดกินจนแบบว่ามาแค่70 75 กิโลตอนนี้ขึ้นมา55 กิโลแล้วเป็น80 กิโลแล้ว คือว่าท้องไม่มีที่ใส่เลยนะบางทีเดี๋ยวก็กินนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กินอีกแล้วโอ้ เวลาที่ไม่กินคือว่ามีแต่เวลานอนเนี่ยไม่ได้กินนอกนั้นกินตื่นมาท้องนี่อิ่มทุเรียนซื้อมาเป็นอะไรนะเป็นถังสีน้ำไป 4-5 ถังกินจนแบบว่าอาตมาฮะทุเรียนเลย ทุเรียนแล้วอาตมาไม่เอาแล้วว่ามันร้อนก็ร้อนอะไรโอ้โหไม่ไหวเลยมันท้องแตกเลยเลยว่าเนี่ยเลข7เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยถ้าใครมีเลข7นะเจอมีเลข6ด้วยไม่เป็นไรทำไปเถอะช่วยไปเลข7ไปที่ไหนเนี่ยเราไม่ว่าที่พักที่อาศัยแล้วก็ไปเนี่ยไม่ได้ว่าได้กินแค่นั้นนะแ
นี่ไงเดี๋ยวว่าเอามา
เอามาเองครับพกมา
ล้วก็ได้เงินกลับด้วย ไปจาการ์ตามาก็ได้เป็น10
ตั้งใจพกมา
ล้าน วงเล็บรูปีนะเดี๋ยวเรามาปล้นอาตมาอยู่นะไม่ได้ไปเกาะตรงนั้นก็15 ล้านอันนั้นก็ 10 ล้าน 10 ล้าน10
ผมตัดของรุ่นอาจารย์พกมา เพราะว่าไปกวนเขาเยอะ
ล้านโอ้โหรูปีเท่านั้นเลย
นะ
ก็นี่แหละบางทีเนี่ยคือว่าเราไม่ต้องห่วงเลยนะแต่มาเมืองไทยเนี่ยอาตมาไม่ได้หัวล้านอย่างเดียวนะไม่ได้10
ใช่
ล้านสักทีเลยได้แต่หัวล้านเพราะอะไร1โกน1หัวก็ได้ล้านเมื่อวานได้มา1 ล้านแล้วตอนนี้
แบ่ง
ก็เรามาเข้าคอร์สนี่อาตมาได้มา1 ล้านแล้ว
แต่ แบ่งพกนิดเดียวก็ได้
ก็เหมือนกันนะเลข7เนี่ยไม่ต้องห่วงนะเสียสละไป
ผมใส่นี่ ของไม่ดี
มีคนอุปถัมภ์ตลอดเลยเป็นไหมเป็นไหมใครที่มีเลข7เนี่ยไปอยู่ต่างประเทศก็ดีไปที่ไหนก็ดีเป็นไหมมีคนช่วยเหลือตลอดไหมมีนะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะมาเรียนเอ้าไม่มีนะคะน้ำมันว่าคนส่งมาให้เห็นเอ๊ะคุณจะไปเรียนอะไรไปเรียนกับอาจารย์เอ้าฉันออกอะไรไม่แน่นะมีคนใครมาหามาอะไรปุ๊บจนมีเงินมีทองอะไรเนี่ย แค่เลข7ระยะสุดท้าย
แต่ไม่ใช้เรื่องเนี้ย